สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ นานเลยครับไม่ได้มา ลงคลิปให้พี่น้องชาว YouTube ดูนะครับ ติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับ โอ้วันนี้ครับพามาดูน้ำชีที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านผมเองนะครับ ที่บ้านม่วงลาดนะครับ น้ำชีนะครับขึ้น มาก เลยนะครับแล้วก็ไหลเชี่ยวมากๆเลยนะครับคาดว่า น้ำจากอำเภอกูสุมนะครับก็จะมาที่ ไหลมาที่อำเภอเมืองสารคามนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะมาที่ตำบลคลองชัย นะครับแล้วก็มาที่ฝายวังยางนะครับ แล้วก็จะเข้า เขตตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่น้ำใกล้จะล้นตลิ่งแล้วนะครับ นี่นะครับอีก วันนี้น่าจะนะครับ ผมว่าวันนี้น่าจะมีแนวโน้มขึ้นฝั่งได้นะครับ แล้วน้ำชีค่อนข้างที่จะไหล แรงและก็เชี่ยวมากๆเลยนะครับ ทางด้านนู้นนะครับ ทางด้านนู้นเป็นเป็นตลิ่งนะครับน้ำล้นไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนทางนู้นนะครับเป็นถนนผนังกั้นน้ำชีระหว่างร้อยเอ็ดและกาฬสินธุ์นะครับ จะพามาดูน้ำนะครับ นี่นะครับ อีกนิดเดียวนะครับก็จะล้นข้ามมาพนัง กั้นน้ำนะครับ จากจุดที่ผมยืนนี่นะครับนี่ ใกล้แล้วนะครับนี่ใกล้แล้วแต่แล้วน้ำชีไหลเชี่ยวมากๆนะครับ ไหลแรงนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะ พี่น้องที่อยู่ริมตลิ่งนะครับ น่าจะเอา ของหรือคนของที่สำคัญนะครับขึ้นไว้บนที่สูงนะครับหรือพนัง กั้นน้ำที่เป็นแนวสูงนะครับ น่าจะขึ้นไว้นะครับ จะปลอดภัยกว่านะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ ไหลแรงนะครับแล้วก็ น้ำชีเริ่ม ไหลทะลัก เข้าในเขตพื้นที่ลุ่มต่ำ เยอะด้วยนะครับ นี่นะครับมาอีกฟากหนึ่งนะครับ น้ำชีก็เริ่มไหลทะลักเข้าพื้นที่ ทุ่งนาของชาวบ้านแล้วนะครับของบ้านแจ้งหมู่ที่สามนะครับตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารแล้วนะครับ หลังจากที่วันก่อนนั้น น้ำก็ทะลักเข้ากุดจับนะครับของบ้านม่วงลาดหมู่หกอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้คาดว่า น้ำ ก็เข้าพื้นที่นาแล้วอีกประมาณ ความสูงหนึ่งเมตรนะครับก็จะ ล้นถนนนะครับข้ามมาอีกฝั่ง อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมว่าน่าจะไม่เกินวันสองวันนะครับท่านมวลน้ำมาจาก สารคามนะครับ น่าจะท่วมนะครับ น่าจะท่วมนะครับ นี่เป็นจุดแรกนะครับที่น้ำเข้าตำบลม่วงลาด อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นกุดจับนะครับของบ้านม่วงลาดหมู่ที่หกนะครับตำบลม่วงลาด ซึ่งน้ำมาสองวันครับ ได้ท่วมเต็มพื้นที่นะครับได้รับผลกระทบ ระหว่างตำบลม่วงลาดและตำบลผักแว่นนะครับ นี้น้ำล้นมาถึง ถนนคอนกรีตแล้วนะครับเมื่อวานยังไม่ไม่ถึงนะครับเมื่อวานยัง ห่างเกือบสองเมตรได้เลยนะครับ รถแบ็คโฮก็ทำการเอา ดินมากั้นเป็น คันกั้นน้ำไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นเศษขยะนะครับ เศษขยะ ไหลมาตามน้ำนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคันกั้นน้ำนี้จะ ต้านแรงดันน้ำนะครับเพรสเชอร์ของน้ำได้ นานเท่าไหร่นะครับถ้ามวลน้ำจากสารคามมานี่ก็ ไม่มั่นใจนะครับว่าจะขาดอีกหรือไม่นะครับ ถ้าขาดนี่ก็น้ำก็จะทะลุ เข้าไปยังตำบลผักแว่นเต็มๆเลยนะครับ จะไปที่ประตูน้ำนะครับของชลประทานนะครับ ที่บ้านดอนสวรรค์นะครับ นี่เป็นมวลของน้ำชีนะครับ ที่ไหลขึ้นมา แถวนี้ก็จะเป็น เป็นนาของชาวบ้านนะครับ ก็ท่วมหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นประตูน้ำนะครับที่ทางชลประทานกำลังดำเนินการก่อสร้างนะครับที่ฝายกุดจับนะครับ ก็ก่อสร้างยังไม่เสร็จครับน้ำก็ล้นซะก่อนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ถ่ายคลิปน้ำท่วม เขตพื้นที่ตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารให้ดูนะครับ เดี๋ยวสถานการณ์เป็นไงเดี๋ยวถ่ายลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ